ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมมาพูดถึง สิบ นักฟุตบอลไทยที่มีคนติดตาม IG มากที่สุดนะครับ อันดับ สิบ ทิตองโด แบ็คขวาขาลุยจาก เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด และทีมชาติไทยที่ล่าสุดความหล่อและความเท่ส่งให้เขาได้เป็นพรีเซนเตอร์คนล่าสุดของรถยนต์ฟอร์ดอีกด้วย จำนวน follow สี่แสนสอง สี่แสนสองหมื่นคน อันดับ เก้า ธีราทรบุญมาทัน อุ้ม แบ็กซ้ายตัวเก่งอีกคนจาก เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด และกัปตันทีมชาติไทยที่ล่าสุดเพิ่งได้ลูกชายสุดน่ารักอย่างน้องลินบอน มาเป็นกำลังใจให้คุณพ่อป้ายแดงวัย ยี่สิบเจ็ด ปีรายนี้ จำนวน follow เจ็ดแสนสามหมื่นสามพัน คน อันดับ แปด ธนุบูลย์ เกษารัตน์ ตั้ม ห้องเครื่องตัวทำเกมจากเชียงรายยูไนเต็ด เจ้าของสถิตินักเตะไทยที่ค่าตัวแพงที่สุดราว ห้าสิบ ล้านบาท ทั้งยังเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติไทย ที่บอกได้เลยว่าฮอตสุดๆ จำนวน follow หกแสนสี่หมื่นสามพัน คน อันดับ เจ็ด เกิกฤทธิ์ ทวีการก้อง ปีกซ้ายเข่าเข้มจากชลบุรี เอฟซี และทีมชาติไทย ที่นอกจากฝีเท้าในสนามจะฉกาจแล้ว ความหล่อและความเข้มของเจ้าตัว ยังโดนใจแฟนบอลสาวเป็นอย่างมากอีกด้วย จำนวน follow หกแสนเก้าหมื่นสี่พัน คน อันดับ หก กวินธรรมสัจจานันท์ตอง กวินบินได้ฉายาจากแฟนบอลที่มอบให้มือกาวจาก เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด และทีมชาติไทยวัย ยี่สิบเจ็ด รายนี้ คงไม่ต้องสาธยายความเหนียวหนึบกันให้มากความ อีกทั้งวินัยนอกสนามที่ดีเยี่ยม ส่งผลให้เจ้าตัวกลายเป็นที่รักของแฟนบอลชาวไทยอย่างมาก จำนวน follow แปดแสนหกหมื่นเจ็ดพัน คน อันดับ ห้า นฤบดินทร์ วีรวัฒโนดม ต้น อีกหนึ่งนักเตะสุดหล่อที่ขึ้นปกนิตยสารสุดสัปดาห์มาแล้วสำหรับเจ้าต้นแบ็คขวาจอมบุกจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและทีมชาติไทย ที่แม้จะได้รับบาดเจ็บจนทำให้หายหน้าไปบ้างเป็นบางช่วง แต่เมื่อร่างกายกลับมาฟิตสมบูรณ์เมื่อไหร่แล้วแล้วก็ทีมคู่แข่งเตรียมรับมือไว้ให้ดีก็แล้วกัน จำนวน follow หนึ่งล้านคน อันดับ สี่ สารัชอยู่เย็นตัง ผลงานพระเอก เอ็ม วี สามร้อย ล้านวิวในเพลงเชือกวิเศษของวงลาบานูน คงเพียงพอแล้วที่จะทำให้ทุกคนเข้าใจว่าเจ้าตังร้อนแรงขนาดไหน อีกทั้งผลงานในสนามก็ทำได้อย่างสุดยอดกับทั้งกับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด และทีมชาติไทย อย่างนี้จะไม่ให้แฟนบอลชาวไทยเทใจได้ได้อย่างไรล่ะจริงไหม จำนวน follow หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านคน อันดับ สาม เกียรติศักดิ์เสนาเมืองซิโก้ แม้จะบอกลาตำแหน่งทีมชาติไทยไปเรียบร้อยแล้ว แต่ผลงานและความทรงจำดีๆที่ฝากไว้ให้แฟนบอลชาวไทยนั้น ยังคงมีอยู่เสมอสำหรับโค้ชซิโก้ ที่จากนี้ไปแฟนบอลต่างจับตามองกันอยู่ว่าบทบาทใหม่ของอดีตหัวหอกจอมตีลังกาทีมชาติไทยรายนี้จะเป็นอย่างไร จำนวนฟอลโล่ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านคน อันดับสอง ชาริล ชัปปุย ยังคงเป็นสามีแห่งชาติของสาวชาวไทยที่ต่างคลั่งไคล้ในความหล่อของชาริล ชัปปุย มิดฟิลด์ตัวทำเกมลูกครึ่งไทยสวิส จากทีมสุพรรณบุรี เอฟซี และทีมชาติไทย ที่แม้จะออกตัวว่ามีแฟนแล้ว แต่ความร้อนแรงของเจ้าตัวยังคงดึงดูดใจแฟนบอลชาวไทย โดยเฉพาะสาวๆได้อยู่เสมอ จำนวนฟอลโล่ หนึ่งจุดสี่ ล้านคน อันดับหนึ่ง ชนาธิป สรงกระสินธ์ เจ อย่างอย่างแท้จริงสำหรับเจ้าเจที่กำลังโกอินเตอร์ไปค้าแข้งที่เจลีกกับทีมคอนซาโดซัปโปโรช่วงกลางปีที่จะถึงนี้ ซึ่งถือเป็นนักเตะคนไทยแรกที่ได้เล่นในลีกสูงสุดของประเทศญี่ปุ่น แถมความรักกับดาราสาวสวยเม พิญญนาถยังคงหวานชื่นสุดๆอีกด้วย เรียกว่าเป็นหนึ่งคู่รักที่ชาวไทยเทใจให้อย่างท่วมท้น จำนวนฟอลโล่ หนึ่งจุดแปด ล้านคน ก็ขอจบคลิป สิบ นักฟุตบอลไทยที่มีคนติดตาม IG มากที่สุดไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซัพซะไคร้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำ